ค่ะวันนี้เราจะมาแต่งชุดจีนป้าหน่อยชอบดูซีรีส์จีน เลยสั่งชุดจีนมาเราจะแต่งตัวชุดจีนกันจ้า
โอเคมาแต่งชุดจีนกัน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่นุยมันเป็นแบบนี้ อารมณ์เริ่มเลย เดี๋ยวห้องเราอ่ะ วางไว้ก่อน
จะเห็นไหมหนู หนูเห็นป้าหน่อยกับแม่หนุ่ยไหม
เห็น เห็นบอลในกล่อง
ในกล้องแม่หนุ่ยเห็นไหมครับ
ในกล่องไม่หนุ่ยนะ
น้องโนในกล้องแม่หนุ่ยเห็นไหม
นี่ในกล่องนี่ เดินไปเบิ่งดิล่ะ
บ่เห็น เห็นอยู่
โอเคเห็นอยู่ค่ะ แสดงว่ามันมีข้างใน
มีคนมาตัวหนึ่งรอบหนึ่ง
ไม่
โอ้ย
เป็นอย่างนี้นะคะ
ซับซ้อนมาก
โอ้มีสองตัวอารมณ์ขยับมาไกลๆก็ได้จะได้เห็นการแต่งตัว อารมณ์แบบยางวนก็ได้ ยางวนเลยอยู่
ผ่านกล้องแม่หนุ่ยได้อยู่ไม่เป็นไร
นะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอเค โอเคแดงให้แบบ ชื่อ ไม่ใส่ ใส่แก้ม ต้องหุบพุงนิดนึง
นะ น้ำอ่ะ ด้านข้างไม่เห็นตัวอ้วนอ้วนก็ชูให้ก็ได้
สตอยกันกันไหนแป๊บนึง โอเคจังเริ่มไหม จังเริ่มไหมเด้อ
เพราะว่า เออมีรับมาดูกัน ได้ไหม
โอเคได้ เออเขาต้องวัน โอเค อุ้ยเรื่องนี้เป็นตั้งวันเลย ดูเป็นหนังเป็นต่อสู้เลยแหละเป็นหนังที่ต่อสู้
อืมไปยังไง
นี่เลยมันเริ่มเป็นยังไง มันก็ไม่ได้ โอ้ มันบอสจะตอบแบบมันยาวเกินไป โอเค เหมือนไหมพอละ อีเธอใส่แค่แบบแบบแบบใส่ให้มีคนดี เนี่ย ไหนใส่ไปก่อน กันกระตุกนะ
เขามีนี่ด้วยนะทุกคน
อุ้ย แต่อ้วน
นางข้างใครมาก
เหมือนคนอ้วนเลยอ่ะ
นางมีวิกด้วย
นุ้ยเหมือนคนอ้วนแล้วถ้าเธอใส่น่าจะสวย
เอามันอ้วนกับชุดนี่มีเซสซอรี่ด้วย
นุ้ยว่าหลังเธอใส่เธอใส่เด้อนะจะบอกว่า
ว้า ว นางข้างใครมากมีเอเซสซอรี่ครบ
นุ้ยอ้วนนะเป็นผู้หญิงอ้วนนะ
เอามันอ้วนกับชุด ใส่นี่
ไม่ถ้าใส่ตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้
มันใส่
เออนี่มันเป็นแบบนี้มันเป็นผมบอกหวานเด้อ นี่ตัวนี้มันต้องปักปีนปักปีน
นี่ เอา
นี่มันต้องปักปัก ตัวนี้บอตัวนี้มันต้องใส่ใส่แบบ
นี่ใส่ได้ อันนี้แบบผมสั้น
ไม่ตัวนี้มันมัน
เออลองเฉยๆเออ
ไม่มันเยอะไปแบบนี้นะ เยอะเยอะ นั่นเห็นบอนี่มันต้องเป็นแบบนั้นนะนุ้ยนั่น
ใส่
เท้าเสือชมพูน่ะ นี่มันจะมีปินปักนะ
เอาปักยัง
ยังเดี๋ยวฉันจะปักปักแป๊บนึงนะคะ อุ้ยแต่ฉันแล้วฉันต้องเป็นผู้หญิงอ้วน ถ้าเธอใส่อ่ะเธอจะไม่อ้วนอยู่
เอา มันอ้วนกับชุด
บอกว่าคนอ้วนน้ำ
ทุกคนเครื่องประดับสวย แค่อันเดียวใช่ไหม
อันเดียวเดี๋ยวเรา
สองอันก็ใช้สองฝั่งก็ได้ ก็ปักสองฝั่ง แน่ งาม
นี่มันเป็นแบบนี้เลย ที่จริงตัวนี้มันต้องตั้งนะ
เขาปักทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
ถ้าเบิ่งในหนังจีนที่ละดูอยู่ เดี๋ยวของ
นางคลั่งไคล้หนังจ
ฉันต้องเอาปอยของตัวเองออกมาด้วย
ีน นี่สแลน ดูหนังจีนนะคะ แล้วก็แต่งชุดจีนนะจ๊ะ
นี่ที่จริงตัวนี้มันต้องตั้งนะ โดยตัวนี้ที่จริงมันต้องตั้ง
<laughs> เอาสวย
ไหนเอาปีนมาปักสิ
เธอสวยอยู่นะจ๊ะ คือเฮง
เป็นหมูอ้วนเหมือนเมื่อวานเลย
มันอ้วนกับชุด
ถ้าเธอใส่มันก็จะสวย ไหนถ้าเธอฟังของแบบแบบนี้ โอ้ยพอเธอถอดได้ฉันก็มองไม่เห็นตัวเองนะ
ดูทุกคนเห็น เออเห็นเยอะ
ไหนฉันตัดก่อน
เขาปัดลงค่ะ เขาปัดข้างบนด้วยข้างล่างด้วย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเป็นคนรีวิวมาก รีวิวปิดปาก ก็จะไปดูเลย อันนี้นะอันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะชุดนี้นะคะ
นี่ปัดแบบนี้ ข้างบนอันข้างล่าง
เฮ้ยหรือว่าหนุ่ย หนุ่ยหรือว่าตัวนี้มันต้องอยู่ข้างในตัวนี้มันจะอยู่ข้างนอกวะ
อืมถูกแล้ว
เนี่ย ไม่งั้นมันจะใส่มาทำไม
เอามันเป็นเสื้อซับ
หรอ
ของของเขาของจีน นั่นแหละ
เอาไป ขอดูรีขอดูอันนี้ก่อนนะคะนี่หนูมันมีสามชุดเด้อ หนู มาถ่ายต่อเร็ว น้องนม มาถ่ายต่ออีกสามวิ
มันต้องคนแบบนี้ดีเลย
เออ
อ่ะปักผิดแล้ว
นี่ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ หนุ่ย ตัวนี้คือ
ป้าน้อย
อันนี้ปักฝั่งนี้
อ้าว ถ่ายยัง
มันบอกมันบอกว่าบ่สามารถบันทึกวิดีโอ
แต่หมดตัวนี้ความจำเต็มหมดเลยหนูมันจะมีสองแบบ เออใส่กับพ่อแค่นั้นก่อนก็ได้ มันพ่อเหรอวะ
มันบอกมันบอกว่าว่าวิดีโอ
เออแค่นั้นก่อนก็ได้ มันเต็มเออว่างไว้
สวย
นุ้ยนี่แบบที่หนึ่งเดี๋ยวเธอเบิ่งก่อน
เอามันปัดสองฝั่ง
ก็นั่นล่ะเป็นแบบนี้เด้อ นี่แล้วก็แบบนี้
สวยเนาะ อืม
โอ้ยนุ้ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ
เออก็หนึ่งไงเขาปัดสองฝั่ง
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ หน้าแบบนี้นะคะ
เอาน้องนมมาถ่ายใกล้ๆหยิบสับมาหนึ่งมาถ่ายกันได้มันจะ
ก็ต้องสำหรับเราก็ต้องยิบนู้นเพราะแล้วมันมัดย่างมัด
เสีย
นี่ยายปอเห็นไหมเนี่ยป้า
ยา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  งามไหมคะ สวยงามอร่าม
แล้วแล้วคนคนบ้าซีรีส์จีนเด้อ เอาพิมพ์แบบนี้มันจะน่าสนใจพิมพ์พิมพ์ปกติมันบ่น่าสนใจ นี่มันเป็นแบบนี้อุปกรณ์เขาได้มาปะ
อยู่กับซีรีส์จีนมากเลยค่ะท่านฟังเลย
นี่ แบบนี้
อืม
คือบอก แล้วเธอก็จะใส่ชุดจีนดูหนังจีนนะ จะบ้าตาย
สวยอยู่นะเนี่ย
เออเดี๋ยววันหลังฉันสั่งให้เธอด้วย สั่ ฉันผมด้วยใส่ให้แม่ด้วย
เออ
บอไปสิไปซ้อมไปติดมา ฉันต้องพยายามแบบปรุงให้ชอบแบบ
มันก็ผมมันฟัง
เออได้ไหม
ไม่ได้แบบผมก่อน มันเขาถูกกันจริงว่า
โอเคได้ไหมอ่ะ เออ
อืม
อ๋อมันมันแท่งซื่อๆไง
นะก็ผมมันน้อย
แต่แท่งมันนะ นี่เออเสร็จแล้วเหรอ
มีอะไรอีกข้อใช้คอไม่มีอ่ะ
ไม่ไม่มีสร้อยคอมันมีแค่รอยจับหูโอ้ยนี่มันขยับมาข้างหลังเยอะเกินไปหรือเปล่า
เออมันไหล
เออ ก็ตรงนี้ไม่ข้างหลัง
ตรงนี้ปักเลย
เออ
ปัก
มันตรงมาหัวกัน
แม่จ๊ะ
เดี๋ยวเธอต้องจัดผมให้มันตรงก่อน ไม่ตรง
นี่ดู เกินไปไหมวะ
ไหน
ให้มันอยู่กลางเลยมั้งวะ
ฉันขอดู
ตลกแล้ว ตลกแล้ว
ฉันขอดูหน่อยมองไม่เห็นตัวเองอ่ะ
โอ้ต่อตรงนี้ใส่กลางเลยตรงนี้ต้องอยู่
อ้าว ใช่ตรงนี้มันเป็นกลางให้ฉันให้เธอดูนะ
นี่นี่ตัวกลางมันอยู่นี่ อันนี้อันเนี้ยอันกลางอยู่นี่ เย้ อ่ะตัวนี้อยู่กลางไหม
มันมีตัวอย่างอยู่กลางอยู่เธอบอกเบิ่งเอง
นี่นี่นี่
มันมันหมายถึงว่าเป็นคนละชุดอันนี้ฉันซื้อมาสามชุดอันนี้
ไม่แต่ก็รู้อยู่
เออเออต้องมีลายนี้มันจะอยู่กลาง เป็นคนละชุดกันค่ะให้มันเข้ากัน โอ้ยหัว
ผมมันก็ไม่มีที่เสียบ มันต้องทำผมเก้าเว้ย
นี่มันสีไม่บอกมันสีต้อง
อืม ใช่ไหม
เออ
เอา
ตัวนี้
เป็นการเป็นที่
ปล่อยมันก็จะปล่อย
ปล่อย ตัวนี้มันนี้ออกไปแล้ว
นี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเยอะมันจะประมาณนี้เออ
เป็นนี่นะ เดี๋ยว ไหนตัวนี้อีก
นี่แค่ตรงกลาง แต่ว่าถ้าตัวนี้ก็คือตัวนี้
ตรงนี้ก็อยู่สองฝั่งนี้ถูกแล้ว
เออมันจะได้เยอะๆนี่ตัวนี้คือตัวนี้ไง
ใช่ไงก็ตรงนี้
แต่แล้วตัวเล็กๆน้อยๆนะมันมันคนละชุดกันเออซื้อมาสามชุด
ละกัน เนี่ยมันแล้ว
ได้
ว้าวสวย
สวยแล้วยัง
เสร็จแล้ว งามแล้วค่ะงามแล้ว ขาดสร้อยคอเนี่ยเอาตัวนั้นใส่เดินสร้อยคอแทนได้ไหม
บอมันสิตะลุกน้ำจิ้มมันก็สิประมาณนี้
แล้วทุกคนงามแล้ว
สวยไหมดูมาถ่ายต่อเร็ว
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆ
โอ้ของป้าหน่อยมันถ่ายไม่ได้แล้วใช่ไหมเป็นนาทียัง
แล้วจ้า
ฮะ
อ่า สวยว่าหน่อยยืนนิ่งๆ เออ